จากเด็กที่ครอบครัวมีปัญหา พ่อใช้ยาเสพติด ไปนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องของความคิด ทัศนคติ การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับสังคมให้ได้ อันนี้หนูรู้สึกว่าเป็นจุดใหญ่ ๆ เลยที่ทำให้หนูรู้สึกว่า เราก็มีโอกาสแล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกัน
ก่อนหน้านั้นที่เป็นอุปสรรคกับผมมากในการ เข้าหาสังคมคือผมไม่กล้าคุยกับ คนแปลกหน้าหรือว่าคนอื่นครับเนื่องด้วยว่าผม อาจจะพูดไม่ชัดนะครับเพราะว่ามาจากเป็นพี่น้องชนเผ่าลาหูนะครับแล้วก็เป็นปมหรือเป็นเหมือนกับหนามในใจที่ไม่กล้าเข้าหาคนอื่นนะครับ
นี่คือเสียงสะท้อนจากผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการโรงเรียนเพื่อชีวิต หรือ School of Life ที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอปายถือเป็นพื้นที่เสี่ยงที่แวดล้อมไปด้วยยาเสพติด นี่เป็นปัญหาใหญ่ของชุมชนที่นี่ เด็กๆจึงเติบโตมาพร้อมกับความเสี่ยงที่จะเข้าสู่วงจรของสิ่งเสพติด จุดเริ่มต้นของโครงการโรงเรียนเพื่อชีวิตจึงได้เกิดขึ้น เพื่อลดปัญหา ป้องกัน และสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่เด็กๆ โดยสร้างพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่ปลอดภัยให้แก่เด็กในชุมชน
ทำยังไงจะให้เขาห่างจากยาเสพติดที่เขาต้องเผชิญหน้ากับมันอยู่ในทุกๆวัน พี่กอยก็มีความคิดว่าถ้าเราได้มีโอกาสดูแลเด็กๆอย่างเงี้ยเขาเองก็จะมี วิธีคิดใหม่ที่จะอยู่ร่วมกับยาเสพติดอย่างปลอดภัย มันจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมานั่งเสียเวลาซ่อมเขาในอนาคต เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นสโลแกนที่เราคุยกันเก๋ๆบอกว่าสร้างเด็กในวันนี้ดีกว่าซ่อมผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า
หัวใจหลักคือเด็ก เด็กๆจะได้เรียนรู้ทักษะในด้านต่างๆ ได้รับโอกาสใหม่ๆที่จะพัฒนาศักยภาพของตนเอง
สิ่งที่โรงเรียนเพื่อชีวิตทำกับเด็กๆก็คือสอนให้เขาเข้าใจว่าเขาจะใช้ชีวิตยังไง ในท่ามกลางสถานการณ์หรือปัญหาที่มันรายล้อมตัวเขา เขาควรจะมีวิธีมองหรือวิธีคิดวิธีตัดสินใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขายังไง ซึ่งตรงนี้นะคะเราก็ใช้พระคัมภีร์เนี่ยค่ะเป็นแนวทางในการที่จะนำให้เขาเนี่ยมีกรอบคิดที่ถูกต้องและเหมาะสม
เมื่อเด็กๆได้อยู่ร่วมกันในพื้นที่ที่เสริมสร้างซึ่งกันและกัน ได้รับการยอมรับ และมีพื้นที่ให้แสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง หลายคนจึงได้รับการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
เราสามารถนำเรื่องสิทธิเด็กนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ขอบคุณที่ให้หนูได้กล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ
จากเมื่อก่อนที่หนู
พูดจาไม่ดีค่ะ แต่ตอนนี้นี่พูดดีแล้วค่ะ
หนูได้เรียนรู้การที่เราจะมอบความรักให้กับคนอื่นเหมือนกับที่เรารักตัวเองค่ะ
การอยู่ร่วมกันของเด็กๆ เป็นเหมือนกับครอบครัว ที่มีรุ่นพี่คอยสอนรุ่นน้อง จากพื้นที่เล็กๆ ที่เด็กๆได้เรียนรู้ ได้มีประสบการณ์และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ได้กลายเป็นพื้นที่ที่เด็กๆได้นำความสุขกลับไปยังครอบครัวของตนเอง
เราเห็นครอบครัวเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็กลายเป็นครอบครัวที่ปกติ แล้วก็เป็นครอบครัวที่มีความสุข เป็นครอบครัวที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่นเนี่ยเกิดขึ้นชุมชนละหนึ่ง สอง สามครอบครัว เกิดขึ้นเรื่อยๆในทุกปี
ผมเองก็ตามนั้นลาก มาที่นี่ และก่อนหน้านั้นผมติดยาติดเหล้าอย่างหนัก ครอบครัวทะเลาะกันบ่อยมาก โครงการโรงเรียนเพื่อชีวิตนั้น นำชีวิตของครอบครัว ที่ไม่สามารถไปต่อได้แต่ พบเจอแสงสว่างที่ เป็นบันไดก้าวแรกให้พบเจอกับสิ่งที่ดี ผมเองนั้นทุกวันนี้ก็ ตัดจากสิ่งนั้น รับใช้พระเจ้าครับผม
โครงการโรงเรียนเพื่อชีวิต เดินทางมาถึงปีที่ สิบเอ็ด นี่ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและเกิดผล เพราะเป็นการลงทุนที่เปลี่ยนชีวิตเพื่อให้ได้ชีวิต เด็กๆได้รับชีวิตใหม่ที่ส่งผลกระทบไปยังครอบครัวของตนเอง และขยายไปสู่ชุมชนที่พวกเขาอาศัยอยู่
โครงการโรงเรียนเพื่อชีวิตมันส่งผลกระทบทางบวกให้กับตนเองกับครอบครัวและก็ชุมชนเป็นอย่างมากค่ะ ทำให้หนูได้เปลี่ยนแปลง ครอบครัวหนูเปลี่ยนแปลง และก็เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคม โครงการโรงเรียนเพื่อชีวิตยังเป็นโครงการที่ให้โอกาสกับใครหลายคน ให้เขาได้มีพื้นที่ปลอดภัย ให้เขาได้มีจุดเปลี่ยนในชีวิต และหนูก็เชื่อว่า ตัวโครงการแบบนี้ที่ดีแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้ทั่วประเทศในประเทศไทย และหนูก็อยากเป็นคนหนึ่งที่เป็นตัวขับเคลื่อน ให้เห็นชีวิตของหนูที่เปลี่ยนแปลงจากจุดนี้ค่ะ